ไอ้ตู้
โอ้โหโดนแล้ว
ไอ้ตู้อ่อนป่ะ
อ่อนไหน35เลยนะเวทอ่ะ นี่อุตส่าห์เลือกคันแข็งมาแล้วเนี่ย
นี่ไปโดนน้ำอ่อน
โดนปลาเดี๋ยวไม่อ่อนเลยโดนปลาหนักอึ้งเลย โอ้โห อุ้ย
สลิดหิน
ระวังตามโกรธนะ
เฮ้ยโอ้โห
ก็ตัวใหญ่
ตัวทีมที่ป่ะทีมไง
เอามานี่ก็ได้
หาไถก่อน
อันนี้ได้ไซส์เนี่ย
โอ้โห
โอ้
โคตรอร่อย
ของเลอะเลย
มันอร่อย
หิน
ก่อนมาไอ้แต่ยิ่งอะโอ้
ใช่
สลิดหินนี่แกพาไปตก
ที่สลาม
มันไม่กินนี่นะกินแมงกะพรุนนะ
โอ้ยถ้าอ่อนกว่านี้ตั้งแต่เอาไม่ขึ้น โอ้ยคิดถูกอะคือคัน
นี่ไงทางนี้ไงเปลี่ยนได้โต้ เอสไง เป็นตัวเล็กไปหน่อยบอกเกี่ยวเหลืออยู่ข้างใน ตอนนี้กี่ขายไม่ออกไงเราใช้ไม่มีหมดแล้ว
โดน
วางฟาดหลังคาเรือไว้
เห็นอยู่
ปัดแล้ว
สองตัว
โอ้ยไง มันปัด น้ำปัดไปนั่นเลย แผงกันนะ
การที่ได้กุศลาก่อน
ลองทานนี้เช็ดมือ
นะ มีช่วงนาทีทองนะโต้
ใช่ไหม มันเป็นยังไงนาทีทอง
ทีทองเนี่ยแบบมึงมันเล่นไม่ได้นะปั๊มปั๊มอย่างเดียวนะแบบ
<laughs>
ทีทอง
เดี๋ยวนี้เรามือใหม่ใจเย็นๆ
เดี๋ยวไอ้ซากกันหนู
เออ
ซาก
นัดนี่มาเลยกลัวเลยนะ
รอน้ำอ่ะน้ำเชี่ยวเลย
ม่วงอ่ะเขา ผูกอะไรเบ็ดเอ็นด้วยนะ
เดี๋ยวนี้ทำให้แหสลิง
เอ็นทำไม หรอ
ไอ้สลิงขาด นี่ทำให้หมดแล้วรอยตก
นี่ผูกลวดเป็นมาอยู่เห็นว่าวานมีสากไงกันเลย
โอ้สามตัวมันเยอะไปว่ะ
โอ้ยเหี้ยยังไม่ถึงเลย สวนเลย สวนเลย
กูว่าตู้ไหมกูไม่ผูกมาสามตัว
สาม ฮะ
เพราะว่าเวลาดึงไม่ขึ้นนานาไม่ต้องกูดึงไม่ขึ้น
<laughs> ดูไม่ขึ้น เมื่อกี้สองตัวยังดึงไม่ขึ้นเลย
คันอ่อนมากก็ไม่ไหว
เออ
โอ้นี่ไม่อ่อนนี่แข็งแล้ว
ก็จะปั่นขึ้นมาได้
โอ้โห โอ้โห
ก็ไฟสามตัวดึงไม่ขึ้น
มัดแค่สองตัวพอ
เออ
มัดเยอะ
เนี่ยมัดสามเนี่ยงานเข้าแล้วเนี่ยโอ้โห
พอมาสามกินสามตัวโอ้โหปวดหลังเลยมันจะ
ไอ้ลีดีนี่เย้า
เนี่ยมาแล้วไอ้หลาดไอ้หลาด
ลาด
เฮ้ยหนา
มาแล้ว
เอ้ย
อุ้ยเฮ้ย ยอดเลยเฮ้ย
เอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยนี่ของ
ยโดนแล้ว
กอดเขาเลย
นี่ของที่ต้องการเนี่ย
นี่แหละมาใหม่ก็อย่างนี้ต้อนรับเลย
อ่าฮ่าฮ่า
เนี่ย
เดี๋ยวแรกกิน ใส่ถังไว้
อุ้ยตู้รอบของน้ำหนัก
โดนแล้วนะครับ
แล้วมีตรงเนี้ย
ตู้รู้ว่ามันโล2,000นะตู้เนี่ย
นะ
เออมึงกล้าไปสั่งซื้อกินไหมล่ะ
มีอีกมีอีก
ไม่เคยสั่ง
เออมึงกล้า
แล้วไอตัวมันไปไหนวะ
ไปสั่งซื้อกินเปล่าโล2,000 อ่ะ
หมดบางทีเข้าเป็นสิบสิบตัว จังหวะมันเข้าอ่ะ
นี่ตั้งแต่เข้าร้านญี่ปุ่นนะกล้าสั่งเปล่าโล2,000
เอาไว้ให้ลูกสาวกินลูกสาวที่แรกกลัวไหมแม่มันลายอย่างนี้กินได้เหรอพ่อ
ไม่รู้จักของดีแล้ว
พอกินเข้าไปแค่นั้นแหละโอ้โหมันอร่อยด้วย
ยังไม่เคยกินผมอ่ะ เดี๋ยวจะลองวันนี้แหละ
ลูกสาวชอบด้วยนะไอ้พวกอาหารดิบๆพวกสุกเนี่ย
นี่เป็นทั้งบ้านนี่ยังไม่เป็นนะเป็นกันหมดแล้ว
แม่งโคตรหนาวเลยที่ สั่นอ่ะ
แต่ตอนนั้นเป็นที่คุณย่าอันนั้นหนักกว่านั้นปังตายเลย แต่โควิดจะไม่เป็น
เขาเป็นกัน
โอ้นั้นเป็นกินข้าวไม่ได้เลย
5 เวอร์ชันแล้ว
เหมือนไข้เลือดออกอ่ะ
นี่ไม่เป็นเลย
ลูกสาวเปิดเทอมปุ๊บติดมาคราวนี้ผมไปรับมันนะเด็กไม่รู้มัน
อ๋อเออใช่
เรียบร้อยเลย
เออนี่ก็แปลกนะนี่
ทั้งบ้านเลย
ก็เป็นทั้งบ้านเหมือนกันติดมันเปิดเรียนวันแรกเลยปีตอนนั้นอ่ะที่เขาเปิดน่ะ
นี่เปิดมาได้ไม่ถึงอาทิตย์เรียบร้อยเลย
ติดมาจากโรงเรียนไงเด็กอ่ะ มาฝากที่บ้านเรียบร้อย นี่ไม่ติดคนเดียวขนาดไปรับไปส่งนะแปลกว่าไม่ติด
สาวผมเป็นคนเดียวนอกนั้นไม่มีใครเป็นทักคน
ไม่กินอะไรก็ไม่อร่อยไม่รสชาติ
รู้อ่ะ
ขนาดมันทำงานโรงพยาบาลไงมันเลยเป็นขนาดฉีดวัคซีน
ไม่
โอ้
เต็มแขนนั่นนะ
โอ้โห
เป็นกว่าเขาอีก
อุ้ยอุ้ย
ไอ้หลานก็กดหนัก
อุ้ยเออว่ะ
ๆกดหนักๆก็ใช่นะ
โหขนลุกเลยว่ะโดนในหลาดอ่ะแต่ นี่แหละที่ตามหาเนี่ยแหละ
เอ้า
สองตัวเลยล่ะ
โอ้โห
โอ้ตัวนี้สวย มีอีกเดี๋ยวมีอีกเนี่ย
ไอ้ครบคน ไอ้ครบคน เอาไอ้ครบคนเอาไอ้ครบคน
หมดมันเข้าเมื่อกี้เข้าไปเป็นสิบตัว กันได้ มันเหมือนพวกตุ๊กแกไล่มัน
โอ้
พวกนี้มันอยู่ด้วยกันได้
ตรงนี้ไม่หนุ่มแล้ว
มันไม่เหมือนพวกไอ้พวกแกพวกไอ้สายบัวนั่นมันอยู่
ตัวพี่เลยว่ะ
นี่ครับ
เคยพบคนแล้ว
มันไล่หมดเลยพวกนี้มันอยู่ด้วยกันได้
อีก
กุศลาด
กุ้งเป็นมันโคตรชอบเลย
อ๋อ บอกไปห้าไอไปร้านอาหารมันไม่กล้าสั่งกินอ่ะ อะไรเขาเรียกอะไรยำนุ่งเหรอ
ยับสว่าง
ยำสวัสด
ตัวใหญ่ๆ
ไม่กล้าสั่งเขากินอ่ะฮะ
ไอ้โห เดือดฟัดเฉยเลย
โอ้จะไม่เป็นสดหนักจริงนะ
จะกดแรงหน่อย
โอ้ เอาวะ
แต่เป็นเก่าธรรมดาเก่าธรรมดาที่ตื้อๆไม่ค่อยกดหรอกไอ้หลาด
เอาวะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้ปล่อยไปครับอันนี้เกล็ดเหล็กความสวยงาม
กินอยู่จะใส่งาน
ใส่เปล่าอ้าวทำไมหมาอย่างนี้
เอ้ย
โอ้ ยทำไมหมาอย่างนี้
โดนแล้ว
ของมันคู่จับถูกคู่
เจ๊
โอ
ไอ้เช็ด
้
อย่างนี้มั้ย
โอ้สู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 ้
ดูมา
สู้สู้
มาหมด
มันสู้เว้ยมันสู้เว้ย
เอ้าเลี้ยวหัว
โอ้ ยมันสู้เว้ย
เหมือนนี่เลยว่ะที่คิดผมสด
มันสู้เว้ย อะไรอะ
ที่เหม็น
โอ้ที่เหม็น
เหม็นใหญ่
โจ้ ปลาแมว
ปลาแมว
ปลาคนนี้มันจะมีกลิ่นเข้าตัวเลย
ใช่ใช่ทอดไปปุ๊บเพี้ยงหัวหมาได้เลย <laughs> พอกิน
เอาวะเนี่ย
เอาเอานั่นขึ้นมาแล้ว
มียามมาแจกยามได้ หลาดไหนหลาด
แหมเราก็นึกว่าใหญ่
ตู้ที่ดูท่ามันว่าเดินมาได้เงี้ยแล้วมันตกเงี้ยนะ มันหย่อนมันกินอย่างเงี้ยนะ ว่า
โอ้ ครึ่งวันพอแบบนี้ ครึ่งวันพอมันกินอ่ะ
นี่ก็สวยด้วยนะ
ใช่เนี่ย เป่งเลย
ก็วันนี้แรงลงเบา
ใน ก็ยังบินยังไม่ได้ออก ก็ในกระดาษอะที่เขียนไว้อะมันบอกว่าสองตัวสองตัวสองตัวไง พี่ก็งงไว้เอ๊ะ วันนั้นมันสั่งสองตัวหรือสี่ตัววะมาดูในสมุดมันสองตัวก็ว่ามันถ้าสองตัวมันก็ไม่ครบชุดอีกคิดอยู่เนี่ย เออพี่ถึงสั่งมาสี่ตัวไง เออเออเออไอ้ตะเลเดี๋ยวพี่กลับไปก่อนเดี๋ยวคุยกันว่าจะเอาแบบไหนดี
โอ้ โดน
โอ้ไม่รู้เหมือนกันแต่หนัก
ไหนวะ
หลาดเปล่า
เฮ้ยเออสู้ไว้สู้ไว้
ไอ้หลาด
โอ้ สู้สวิง สู้สวิงสู้สวิง
วิ่งแล้ว
มาเร็ว
เอามาจากนู้นน่ะจากนี้ ไหนบ้าง
ต้องวิ่งตามนี้
เออเราวิ่งจากนี้เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อะไรโอ้ยมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย มาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย กดเดีย
กดดิเออ
ยังไม่โดนเนี่ยก็เลยร้อง
มีคนไม่กดอีกอย่าง
นี่นะครับกุศลาด เห็นเปล่า เห็นอยู่
มันยังไม่หมดเนาะมันต้องมี
มีอีกมีอีก
เอาใส่ถังข้างในดีกว่าเดี๋ยวโดด
ใช่เดี๋ยว
ใส่สวยๆ
ทำอาหารตัวละ 2,000
นะโชว์กล้องหน่อย เนี่ยเห็นแล้ว
โหมาเพื่อสิ่งนี้เลยเหรอ
โอ้ยไปไหนก็เรียนนะ
ว่าส่งแล้วแต่ว่าแก้นะตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้พระราช
เยี่ยวออกกล้องนะ
เฮ้ยจริงอ่ะ เคยเห็น
<laughs> โอ้
เฮ้ย เรื่อง
โดนเลย
ได้ได้โอ้
ไม่หินนี่ไหนเราปลา หนักด้วย
เหลาเอาเป็นลาบ
เออ โอ้ยเก๋า
ไอ้เก๋า
โอ้ยรอบสองตัวเลย
โอ้สายบัว ตกได้
ครีมโอ้สองตัวเลย
อะไรนะเนี่ย
ให้สายบัว
โอ้เก๋าโอ้โหออกได้ก็พอแล้ว
เอ้า มาแล้วสายบัวมาแล้วครับ
ทีละตัว
เหี้ยไม่ถึงเลยครับ ถือไม่ได้แล้ว
มัวแต่เยี่ยว
โอ้บอกเยี่ยวเมื่อไหร่จะสุดเราห่างเฮ้ยกูอยากจะตก
ไม่หวาน
<laughs>
เหลา บัว
เอาพันกันอีกเวรกรรม คนแล้วลูกคนจะรีบ
รอบ
โอ
มันฝาก้เลย
ย
พันทำไมเนี้ย
เออน้ำมันอยู่แค่นี้ ที่สูง ตรงที่ดูติดตามตัวร้องกันนะ
แค่ตัวเดียวก็ไม่อยากจะขึ้นแล้ว
โอ้ยสวยเลยโอ้ งามตามท้องเรื่อง
เฮ้ยเนี่ย
ก็มีหลาด
ลงไปเลยฝูงมั้งแล้วเนี่ย
หลาดละ
ฮะ
ตรงนี้ หลาดก็มีตรงนี้
โอ้ ไก่ฝูงเข้าฝูง
โอ้โอ้ยลงแมวเลย
ก่อนจะเอากล้องไปถ่ายด้วยแต่
โอ้ ยสิ
ลำพังแค่ นี่ก็เมา
เฮ้ยตัวใหญ่จังเลยเนี่ย นี่
อ๋อได้ได้ได้ อ่าได้ อ่าครับครับ ครับครับ โอเคโอเค ครับครับครับ ครับ
พูดกับเกาหลีเหรอ เกาหลีอะ
ไทยนี่แหละ
ไอ้พูดทำไมพูดเหมือนนี่
คนยโส
อ๋อเมื่อกี้พูดที่นี่คิดว่าพูดภาษาญี่ปุ่น ฟังเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย
คนไทยคนไทย
โอ้โหว้านั่นนั่น สมิง
อะไร
ไหวป่ะนะ
อะไร
สุดตลาด
มาแล้ว
โอ้
โอ้
เดินถึงไม่กลัว
โอ้
จะขนาดหลุด
ได้
ได้กับเขาแล้ว
ไม่ได้ต้องสวิงอย่างเดียวไม่ยกอ่ะ คิดว่าจะไม่ได้เขาแล้ว
ไอตอนที่เขากินไม่กินนะ เรานึกว่ากินอีก
นี่มีเหมือนกัน
อยู่ในชายหินนี่นะผมก็ อยู่ตามชายหินนะ
หากินตามใจ
ไม่ใช่ทุกที่เลยกินไม่กิน
เออ
แถวปาตูนะแถวตาดนะมันก็เป็น ตรงนี้หมดกัน
เลย โดดใส่ ตึกเพื่อนเอาเลย อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่
โอ้โห เขาทำถึงรู้เลย ปวดมาก เอาวะ แน่เลยเนี่ย โอ้ยนี่มาแล้ว
อุ้ย ถึงปุ๊บตอดเลยนะ ตอดเลยเขาโดน โอ้
จะเปลี่ยนมันกลัวเหลือเกิน ไม่จะเปลี่ยนเลยจะกลัวไอ้สากกิน
โอ้ ตัวเท่านี้ ไอ้พวกนี้ไปกินพี่โอได้แล้ว ขอตัวใหญ่ๆตวง
มันอยากได้สาก โอ้โหอยู่กลางน้ำ อะไรวะอยู่กลางน้ำ
ครับ ซุปเปอร์ลีนยังไม่มาเลยครับ
อุ้ย
โอ้ ผมไปเอาผมลืมเอามา ผม ได้ได้ อ๋อได้ได้ เออไอสั่งไอตัวนั้นมาให้ผมด้วยดิ ไอตัวแผ่นบางอะนะไอตัวแผ่นบาง2 มิลนะ
ตัวครับนี่กี่ตัว เอ้าตัวเนี้ย ต้องแรงดีแท้วะ วันนี้ มาดูผลงานกันนะครับตอนเย็น
อ๋อดูพี่โอ๊ตนี่หว่า เออดีเรียกมาก็ไม่มา งอน งอนอะไรไม่รู้ อ๋อแย่เขาตังพี่โอ๊ต